สวัสดีคุณผู้ฟังท่านคะ คลิปนี้เราจะข้ามหัวข้อมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของฌานสี่และอรูปฌานสี่ ก่อนหน้านั้นครูได้ผลิตคลิปออกไปถึงสองคลิปด้วยกัน หลายๆท่านที่ได้รับฟังคลิปก่อนหน้านั้นไปแล้ว เรามาเรียนรู้คลิปนี้เป็นลำดับถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ พระตถาคตเจ้าก่อนที่จะตรัสรู้ก็ได้บรรลุถึงรูปฌานสี่และอรูปฌานสี่ตั้งแต่เมื่อครั้งยังสำนักอยู่กับอาฬารดาบสและอุทกดาบสแล้ว แต่ทรงเห็นว่าแม้จะบรรลุถึงฌานดังกล่าวนี้ก็ยังไม่สามารถดับทุกข์ได้สิ้นเชิง จึงทรงอำลาพระอาจารย์ไปแสวงหาความหลุดพ้นด้วยพระองค์เอง จนกระทั่งตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณในวันเพ็ญเดือนหกก่อนพุทธปรินิพพาน สี่สิบห้า ปี การที่ทุกข์ยังไม่ดับสนิทแท้ ก็เพราะเหตุแห่งทุกข์ยังไม่ดับ และที่เหตุแห่งทุกข์ยังไม่ดับนั้น ก็เพราะว่าอวิชชายังคงดำรงอยู่ ระยะเวลาหกปี นับแต่พระตถาคตเจ้า ได้ลาสำนักพระอาจารย์ไปศึกษาด้วยพระองค์เองนั้น คือการศึกษาเรื่องทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และทางแห่งการดับทุกข์ ทรงทราบถึงทางอันเป็นที่สุดโต่ง ทั้งสองทางอย่างแจ่มแจ้งคือ ทั้งสองสายตึงและสายหย่อนว่า ไม่ใช่หนทางที่จะดับทุกข์ได้ จึงทรงแสวงหาหนทางใหม่ และทรงค้นพบในที่สุด สภาวะธรรมเมื่อได้บรรลุถึง เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ทำให้อายตนะทั้งหกคือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ แม้มีอยู่และสัมผัสกับอายตนะภายนอกคือ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและธรรมารมณ์ได้อยู่ความจำได้หมายรู้ก็มีอยู่ แต่ไม่รับรู้อะไรตามอำนาจแห่งกิเลสเลย ภาวะเช่นนั้นเกิดขึ้น เนื่องจากจิตมีอุเบกขาเข้าครองในระดับสูง จึงทำให้ความทรงจำได้หมายรู้ มีสภาพเป็นสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่เป็นสัญญาก็ไม่ใช่ ภาวะเช่นนี้ แม้ละเอียดประณีตถึงปานนี้แล้ว ก็ยังคงมีความยึดมั่นถือมั่น เหลือเชื้อรากเหง้าอยู่ เพราะอวิชชาซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ยังคงมีอยู่ จึงทำให้ทุกข์ไม่ดับมอดสิ้นเชิง และทำให้จิตยังไม่เข้าถึงภาวะที่สงบสูงสุดอีกภาวะหนึ่ง ทั้งทำให้ปัญญายังไม่บริสุทธิ์ถึงที่สุดอีกด้วย ดังนั้นจิตจึงเห็นด้วยปัญญาที่อบรมบ่มเพาะสูงขึ้นมา ในขั้นนี้ว่า เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานนั้น ยังเป็นภาวะที่หยาบอยู่ ต้นเหตุแห่งทุกข์คืออวิชชายังอยู่ จึงต้องละหรือยกระดับภาวะจิตให้สูงขึ้นไปอีก เพื่อไปสู่หนทางในการขจัดต้นเหตุแห่งทุกข์ให้ดับมอดสิ้นเชิงต่อไป ในที่สุดกำลังอำนาจของจิต กำลังอำนาจของสมาธิ และกำลังอำนาจของปัญญา จะค่อยๆยกระดับขึ้นโดยกำลังของอุเบกขาฌาน ก็ยกระดับสูงขึ้นไปด้วย และก้าวข้ามพ้นหรือละหรือดับสัญญานาสัญญายตนะนั้นได้สำเร็จ ภาวะเช่นนั้นจิตก็จะถึงซึ่งความสงบขั้นสูงสุดใหม่ ปัญญาก็จะบริสุทธิ์แจ่มจ้า ยิ่งกว่าทุกระยะที่ผ่านมา อุเบกขาฌานก็จะละเอียดประณีตกว่าทุกระยะที่ผ่านมา จิตว่างหรือหลุดพ้นจากสัญญาสิ้นเชิง คือว่างจากความทรงจำได้หมายรู้ หรือกำหนดรู้อารมณ์ใดๆ ยกเว้นก็แต่อุเบกขาประเภทที่เป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์เท่านั้น เมื่อดับหรือละเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้ว ถึงภาวะดังกล่าวแล้ว ภาวะเช่นนั้นโลกภายนอกกับโลกภายในจะถูกตัดขาดออกจากกันหรือที่เรียกกันว่า ตัดขาดจากกระแสโลกคือ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและธรรมารมณ์ไม่อาจส่งอิทธิพลหรือผลกระทบกระเทือนใดๆต่อจิตได้อีก ความยึดมั่นถือมั่นในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและธรรมารมณ์นั้นก็จะดับลงในขั้นนี้ ภาวะเช่นนี้จึงทำให้หลุดพ้นออกจากโลก นั่นคือได้บรรลุถึงภูมิธรรมขั้นใหม่ที่เรียกว่า สัญญาเวทยิตนิโรธ และจิตซึ่งดำรงอยู่ในภาวะเช่นนี้ย่อมได้ชื่อว่าอยู่ในสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ คือที่อาศัยของจิตในขั้นสูงคืออริยวิหาร และเป็นอริยวิหารที่เป็นภูมิธรรมชั้นสูงกว่าอริยวิหารในขั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ภาวะของจิตที่หลุดออกจากกระแสโลก และถึงซึ่งความสงบขั้นสูงสุดใหม่ดังกล่าวนี้ เรียกว่าเป็นการหลุดพ้นในระดับโลกิยะ คือ กุปปาเจโตวิมุตติ แม้จิตจะหลุดพ้นออกจากกระแสโลก และถึงซึ่งกุปปาเจโตวิมุตติ อันเป็นภาวะที่ละเอียดประณีตสูงส่งปานนี้แล้ว แต่ในภายนั้นเหตุแห่งทุกข์ยังไม่ดับสิ้นไป เพราะอาสวะยังอยู่ ยังคงเป็นตะกอนนอนนิ่งอยู่กับก้นบึ้งจิต เพียงแต่สำแดงฤทธิ์เดชใดๆ ตามกระแสโลกหรือตามอำนาจกิเลสไม่ได้เท่านั้น นั่นเป็นเพราะอวิชชายังอยู่ ยังเป็นปัจจัยของการปรุงแต่ง เป็นกระแส เป็นวัฏฏะอยู่ภายใน ที่สำคัญคือ ยังเป็นรากเหง้าของตัณหาและอุปทาน ภพชาติชรามรณะ ดังที่พระตถาคตเจ้าตรัสสอนในหลักปกิจจสมุปบาทว่า อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ วิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป นามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะ สลายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทาน อุปาทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพ ภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติ ชาติเป็นปัจจัยให้เกิดชรา มรณะ โดยรวมก็คือสมุทัยอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ยังไม่ถูกดับสิ้นไป ยังคงนอนนิ่งเป็นตะกอนอยู่กับจิต ดังนั้นจิตจึงยังไม่ถึงซึ่งความหลุดพ้นสิ้นเชิง ภาวะที่หลุดพ้นในขั้นกุปปาเจโตวิมุตตินั้นเป็นเพียงการหลุดพ้นจากกระแสโลกภายนอก หรือนัยยะหนึ่งก็คือเป็นการหลุดพ้นในระดับโลกิยะ แต่ในโลกภายในหรือระดับโลกุตระนั้น สมุทัยอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ยังอยู่ ต้นตอของวัฏฏะแห่งปฏิจจสมุปบาทยังอยู่ และเมื่อยังอยู่ตราบใด ตราบนั้นก็ไม่มีทางดับทุกข์สิ้นเชิงได้ พระอัสสชิได้สรุปคำสอนของพระตถาคตเจ้า บอกแก่พระสารีบุตรว่า พระมหาสมณะมีปกติสอนว่า ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุ ตรัสถึงเหตุแห่งธรรมนั้น ตลอดจนความดับแห่งธรรมนั้น และโดยนัยยะนี้ก็คือ ทุกข์ทั้งหลายเกิดแต่เหตุ เมื่อจะดับทุกข์ก็ต้องดับที่เหตุ และต้นเหตุแท้ของทุกข์ก็คือ สังสารวัฏ ซึ่งมีต้นรากอยู่ที่อวิชชาที่เป็นต้นตอ และเป็นปัจจัยให้เป็นวัฏฏะ จนมีภพ ชาติ ชรา มรณะเป็นที่สุด เหตุที่อวิชชายังอยู่ ก็เพราะวิชายังไม่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ เมื่อใดที่วิชาเกิดขึ้นแล้วสมบูรณ์แล้ว เมื่อนั้นอวิชชาก็ย่อมดับไป และเมื่อใดที่อวิชชาดับ การปรุงแต่งทั้งหลาย วัฏฏะทั้งหลายที่เป็นกระแสตามปฏิจจสมุปบาทอันมีภพชาติชรา มรณะเป็นที่สุดนั้น ก็ย่อมดับตามไปด้วย นั่นคือ เมื่อดับเหตุแล้ว ผลของเหตุนั้นก็ย่อมดับตามไปด้วย การเจริญวิชาและดับอวิชชาเป็นเรื่องของปัญญา ดังนั้นในขั้นตอนแต่นี้ไปจึงเป็นเรื่องของการเจริญปัญญา ฝึกฝนอบรมปัญญา ให้เห็นความจริงตามความเป็นจริง วิชาก่อตัว ยกระดับ และพัฒนาไปเพียงใด อวิชชาก็จะระงับไปเพียงนั้น ในภาวะเช่นนี้ กำลังอำนาจของจิตสูงถึงระดับสูงสุดแล้ว กำลังสมาธิก็สูงถึงระดับสูงสุดแล้ว กำลังอุเบกขาก็ใกล้ถึงที่สุดเต็มที่ คือใกล้จะเป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์เต็มที แต่กำลังปัญญานั้นยังตามหลังกำลังอำนาจของจิตอยู่ จึงต้องเจริญปัญญาให้ยกระดับจิตขึ้นมาเคียงคู่ และนำหน้ากำลังของจิต เพราะการเห็นและการถึงซึ่งวิชาโดยลำดับ ไปนั้นเป็นการเห็นและได้โดยกำลังแห่งปัญญาที่ยกระดับสูงขึ้น มีความบริสุทธิ์ผ่องแผ้วในระดับที่สูงขึ้น จิตจะใช้ปัญญาพิจารณาตามความจริง และในที่สุดก็จะเห็นทุกข์กระจ่างแจ้งว่า ความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความตายเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ ความประสบกับสิ่งที่ไม่รักเป็นทุกข์ ความโศกาอาดูร เหี่ยวแห้งใจเป็นทุกข์ แล้วจิตก็จะเห็นด้วยปัญญาอันยิ่งขึ้นไปอีกว่า ทุกข์นั้นเป็นภาวะที่ควรละหรือดับให้สิ้นเชิง และต้องใช้วิธีการที่ถูกต้องในการดับทุกข์ และต้องดับที่เหตุแห่งทุกข์ จากนั้นก็จะเห็นว่าวิธีการที่ถูกต้องในการดับทุกข์ก็คืออริยมรรคอันมีองค์แปด และวิธีการที่ถูกต้องในการดับทุกข์นี้เป็นวิธีที่ต้องเจริญให้ถึงที่สุด อริยมรรคอันมีองค์แปดที่จะดับทุกข์นั้นก็ต้องดับที่เหตุแห่งทุกข์ และเมื่อนั้นจิตก็จะเห็นด้วยปัญญาอีกว่า เพราะอวิชชามีอยู่ จึงเป็นเหตุให้สังสารวัฏหรือกระแสวัฏฏะตามปฏิจจสมุปบาทดำรงอยู่ ทำให้ตัณหาและอุปทานดำรงอยู่ ในที่สุดจิตก็จะเห็นด้วยปัญญาอันยิ่งและบริสุทธิ์ยิ่งว่า ตัวตัณหาและอุปทานนี่แหละ ที่เป็นเหตุหลักแห่งทุกข์ นั่นคือเป็นสมุทัย และสมุทัยนี้จะต้องละหรือดับเสียให้สิ้นเชิง ทุกข์จึงจะดับได้สิ้นเชิง จิตจะมีปัญญาเห็นความจริงโดยลำดับต่อไปว่า การที่ตัณหาและอุปทานดำรงอยู่ และเป็นปัจจัยไปสู่ภพชาติชรา มรณะ ในที่สุดนั้นก็เพราะไม่เห็นความจริงตามความเป็นจริงว่า ภาวะที่มีการปรุงแต่งทั้งหลายนั้นไม่เที่ยง ล้วนเกิดมาแต่เหตุและปัจจัย อันไม่มีใครจะบังคับควบคุมหรือยึดถือเอาเป็นตัวกูของกูได้ และเห็นความจริงตามความเป็นจริงอีกว่า ภาวะที่มีการปรุงแต่งทั้งหลายนั้น ตั้งมั่นอยู่ไม่ได้ ต้องปรวนแปรเปลี่ยนแปลง เสื่อมสลาย และดับไปเป็นธรรมดา ในที่สุดก็จะเห็นว่า บรรดาสิ่งทั้งหลายที่มีการปรุงแต่งก็ดี หรือที่ไม่มีการปรุงแต่งก็ดี ล้วนไม่ใช่ตัวตนของตนทั้งสิ้น ความหลงเพราะความไม่รู้แจ้งตามความเป็นจริง ถึงภาวะดังกล่าวนั้น จึงทำให้เกิดการยึดมั่นถือมั่นว่า เป็นตัวกูของกู แล้วทำให้เกิดตัณหาอุปาทาน ตลอดจนภพ ชาติ ชรา มรณะในที่สุด นั่นก็คือเป็นวัฏฏะแห่งทุกข์อันน่ารังเกียจ เมื่อจิตเห็นด้วยปัญญาอันยิ่งเช่นนั้นแล้ว ปัญญาก็จะมีความเจิดจ้าผ่องใส คมกล้าเป็นที่สุด แล้วเกิดความเบื่อหน่าย จางคลาย ละถอนออกมาจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงโดยลำดับ และในที่สุดจิตก็จะหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงด้วยปัญญาที่เห็นแจ้งตามความจริง ตามความเป็นจริงว่า สิ่งปรุงแต่งทั้งหลายนั้นไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และสิ่งที่ปรุงแต่งทั้งหลาย รวมทั้งสิ่งที่ไม่ปรุงแต่งทั้งหลาย ไม่ใช่ตัวตน อันจะพึงยึดมั่นถือมั่น หรือที่เรียกกันว่าเห็นพระไตรลักษณ์นั่นเอง ภาวะเช่นนั้น จิตย่อมถึงภาวะใหม่ที่กำลังจิตก็อยู่ในขั้นสูงสุดอยู่แล้ว ปัญญาก็ได้พัฒนายกระดับถึงขั้นสูงสุด เห็นความจริงตามความเป็นจริง จนละหรือดับสมุทัย คือความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวงได้สิ้นเชิง และเมื่อเหตุแห่งทุกข์ดับสิ้นเชิงแล้ว ทุกข์ก็ย่อมดับสิ้นเชิงด้วย ภาวะนี้คือภาวะที่เรียกว่า อกุปปาเจโตวิมุตติ คือการหลุดพ้นในระดับโลกุตระที่เหตุแห่งทุกข์ดับสนิท และทุกข์ก็ดับสนิทด้วยกำลังแห่งปัญญา จิตและอุเบกขาที่พัฒนายกระดับถึงขั้นสูงสุด อวิชชาก็ดับมอดสนิทด้วย วัฏฏะแห่งปฏิจจสมุปบาทก็เป็นอันขาดสะบั้นและดับสนิทลงเช่นเดียวกัน ภาวะนี้คือภาวะที่บรรลุถึงซึ่งความเป็นพระอรหันต์ เป็นภาวะเช่นเดียวกันกับภาวะของจิตที่บรรลุถึงความหลุดพ้นในขั้นตอนสุดท้ายของธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานในหนทางปัญญาวิมุตติ ภาวะของจิตในภายในจะบริบูรณ์ด้วยองค์แห่งโพชฌงค์คือ บริบูรณ์ด้วยสติสัมโพชฌงค์ธรรมะวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์และอุเบกขาสัมโพชฌงค์ซึ่งเป็นองค์แห่งความตรัสรู้ดังที่พระตถาคตเจ้าได้ตรัสสรรเสริญเป็นอันมากนั้น เมื่อจิตหลุดพ้นในขั้นระดับโลกุตระเพราะดับทุกข์ได้สิ้นเชิงโดยได้ดับเหตุแห่งทุกข์สิ้นเชิงแล้วนั้นจะเกิดญาณชนิดหนึ่งที่รู้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วพรหมจรรย์จบสิ้นแล้วการศึกษาจบสิ้นแล้วถึงซึ่งภาวะที่ดุจดังตาลยอดด้วนคือทุกข์ดับมอดสนิท ไม่ฟื้นคืนได้อีกนั่นคืออาสวัคยญาณ ในภาวะนั้นจิตก็จะรู้ว่าอวิชชาดับแล้ว วิชาเกิดแล้วบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วคืออาสวัคยญาณนั้นจิตก็จะน้อมไปบรรลุถึงวิชชาและวิมุตติเป็นอันถึงซึ่งความเป็นที่สุดแห่งความเป็นอริยบุคคล ในยามนั้นวิชาคือญาณหยั่งรู้อดีตญาณหยั่งรู้อนาคตที่บรรลุมาก่อนหน้าแล้วตั้งแต่ขั้นจตุตถฌานก็จะมีความบริบูรณ์บริสุทธิ์ตามกำลังจิตและปัญญาที่บรรลุถึงอาสวัคยญาณด้วย ญาณหยั่งรู้อดีต ญาณหยั่งรู้การเกิดดับของสัตว์ทั้งหลาย และญาณแห่งความหลุดพ้นหรืออาสวัคยญาณทึ่งถึงซึ่งความสมบูรณ์แล้ว อวิชชาดับมอดสิ้นสมบูรณ์แล้วสังสารวัฏถูกตัดวงจรดับสิ้นเชิงแล้ว จึงถึงซึ่งวิมุตตมิติด้วยประการฉนี้ ภาวะของจิตในยามที่บรรลุถึงอกุปปาเจโตวิมุตติและการน้อมจิตไปสู่วิชชาและวิมุตตินั้นเป็นภาวะชั่วแวบเดียวเพราะเป็นเหตุปัจจัยที่ใกล้ชิดอย่างยิ่งคือ เมื่อบังเกิดญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว จิตก็จะน้อมเข้าสู่แดนวิชาและวิมุตติทันทีซึ่งอาจจะเร็วกว่าสายฟ้าแลบเสียอีก ภาวะที่จิตสถิตอยู่ในแดนแห่งวิชาและวิมุตตินั้นคือภาวะที่เป็นอริยวิหารที่สูงและประณีตกว่าอริยวิหารของขั้นสัญญาเวทยิตนิโรธ แต่ถ้าเป็นกรณีของพระบรมศาสดาภูมิธรรมนี้จะสูงกว่าพระสาวกทั่วไป จึงมีชื่อเรียกเฉพาะว่า ตถาคตวิหาร นามกายซึ่งได้ก่อตัวพัฒนายกระดับและแปรเปลี่ยนเป็นทิพกายในขั้นจตุตถฌานนั้น เมื่อมาถึงขั้นนี้ทิพกายนั้นก็จะแปรเปลี่ยนบริบูรณ์ปราณีตละเอียดถึงที่สุด ใสบริสุทธิ์ถึงที่สุด และเรียกว่า ธรรมกาย คุณผู้ฟังทุกท่านคะ เมื่อฟังมาถึงตอนนี้ ครูขออนุโมทนาบุญกับทุกๆคนที่มีโอกาสได้ฟังคลิปเสียงนี้ ขอให้ทุกท่านมีบารมีธรรมสูงยิ่งยิ่งขึ้น มีโอกาสได้พัฒนาดวงจิตดวงธรรมญาณของตนเอง ได้เรียนรู้ในหลักวิชาและวิมุตติ ได้เรียนรู้จิตและวิญญาณของตน รวมรวมถึงนามกาย ทิพกายในสภาวะต่างๆ ครูขอขอบคุณสำหรับนักเรียนที่กดติดตาม และก็การกดแชร์ออกไป ให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ เมื่อฟังมาถึงสุดท้ายนี้ ขอบคุณสำหรับการใส่หมายเลข เจ็ด สี่ แล้วตามด้วยอนุโมทนา ครูอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่มีหัวใจแห่งความตื่นรู้ และขัดเกลาจิตวิญญาณของตนเอง ในสู่เส้นทางของความสว่างไสว ขอให้ทุกท่านมีบารมีสูงยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ